อะไรนะ เพลงอะไรนะ แม่อะไรนะมาใกล้ๆไม่ได้ยิน ไม้ขันหมาก <laughs> ไม่เคยสงสารกันเลย <coughs> เออ อะไรต่อนะ เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ช่าง มองโออนาถ แทบขาด ใจ ขอบคุณครับ ไม่แล้วเมื่อกี้จะไปจำไม่ได้เห็นรถเก๋งรถกระบะ มันตีกันในหัวอยู่ สาแก่ใจนะน้องยิ้มนะแหม ตั้งใจร้องเลยกับกลัวพลาดไม่ใช่หรอกเด็กอยู่เยอะ อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ สีกาสั่งนาค นาคสั่งสีกา แม่เคยสงสารหนูบ้างไหมถามจริง โอ้ให้ไปช่วยเหรอ เดี๋ยวแม่ช่วย ให้หนูขึ้น เหนื่อยจัง โอ้นาคจ๋าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ เออนะเออนะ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  ฉันก็ทำได้ฉันไม่ค่อยทำ แม่มีน้อยหน่อยไม่เป็นไร แค่โพกหัวมาก็กินขาดแล้ว ขอบคุณครับแม่ จำได้สิ จำได้คิดถึงคิดถึง ไม่ดูสาวดูสวยขึ้นนะ เน่